สวัสดีครับทุกคนครับเมื่อนี้โอกาสดีฟ้าใหม่ครับได้มากราบสักการะองค์พญา นาคราชครับริมเขานะครับ ที่เขายายเที่ยงนะครับมาขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองให้ลูกหลานได้โชคลาภวาสนานะครับบุญบารมีแผ่ไพศาลไปถึงญาติพี่น้องของ ผู้ขานี่แหละครับทุกคู่ทุกคน ได้บุญร่วมกันกับ กับผมเด้อครับนี่บรรยากาศครับ อ่าเขายายเที่ยงอันนี้เป็นเอ่อ ลำตะคองนะครับลำตะคองครับเป็นเขื่อนนะครับกักเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับสวยมากครับวิวสวยครับ ถ้าผู้ใดได้มีโอกาสนะครับก็แวะมาเยี่ยมมาชมกันนะครับอยู่บนเขายายเที่ยงนะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมรับฟังนำกันครับผม